อ๋อ มารุมสี่ตัว <coughs> บางทีคนเขาก็ยิงคมก็มีนะครับ <laughs> แต่พี่จะไม่แช่นานเพราะเดี๋ยวน้องๆดักพี่เหมือนกัน บอกว่าคนนั้นคนนี้ยิงหัวเก่งให้พี่ไปดูอ่ะ แล้วน้องก็ตามไปยิงเขาเงี้ย พี่ก็จะสลับสลับไปครับ อ๋อ สวัสดีน้องโอ๊ตครับ สวัสดีครับ ไม่เจอกันตั้งนาน อ๋อ โดนหน้าหลัง มันแล้วแต่ดวงเราอะครับ บางทีเราแบบวิ่งไปเจอคนตรงคนที่เขามีคนเยอะครับ <laughs> อ๋อ คนในแคนเหรอ น้องมือซ้าย อ๋อ น้องท็อปเปอร์ตายเลย อ๋อ จี เอ็ม ยิงหัวอีกแล้ว แต่น้องเขาไม่ค่อยได้ที่หนึ่งนะครับ <laughs> น้อง จี เอ็ม อ่ะ เคยได้ไปครั้งหนึ่ง เออ พี่จำได้ ได้ไปครั้งหนึ่ง พี่เพิ่งลงคลิปให้วันนี้หรือเปล่านะ พี่แน่ เออ เนี่ย เนี่ย พี่เพิ่งลงให้น้องเขาวันนี้นะครับ น้องก็เคยได้ที่หนึ่งไปครั้งหนึ่ง มันมีนะครับ น้องดูก็ดูสเต็ปน้องเขาเอา ดู มันมีนะครับ คนเก่งๆเยอะครับ คนเก่งๆเยอะครับ เนี่ย อย่างน้องเนี่ย เลเวลหกเจ็ดสิบขึ้นก็มีนะครับ เนี่ย ที่เข้ามาเล่นเนี่ย แรงแดง แรงอะไรนี่มีหมดนะครับ นี่น้องเด็กชายตามก็แรงแดง น้องอีซี่ก็หกสิบแปด ซี เค เค ก็หกสิบ น้อง เอส ดับเบิลยู เอ็ม ก็แดง น้องใจบุญก็แดง เอ่อ มีไม่กี่คนครับ นี่ น้องพีเลิฟ น้องปัด น้องพับ ไดมอนด์ ส่วนใหญ่จะเห็นไหม น้องโออิชิ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ พี่ว่าคงเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกอะ ที่เลเวล เจ็ดสิบ กว่า พี่ว่า แป๊บเดียวโดนหัว <laughs> ผมว่าไม่ใช่นะครับผม ดู ดูจากการเล่นแล้วเขาน้องเขาไม่ใช่โปรนะครับ คือบางคนเขาลากหัวคมนะครับ ตอนนี้ จี เอ็ม เขาก็เอาอะไรนะ ลูกนั่งออกไปแล้วนะครับ นี่ อ๋อ ผมไปฝึกมาแล้ว พี่ดู เอ็ม ที วี หน่อย ดี เอ็ม ที วี เหรอ อ๋อ นี่น้อง ดี เอ็ม ที วี อยู่ในแคนพี่เนท นี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แต่พี่จะดูไม่นานนะครับ ดูแป๊บแป๊บ เดี๋ยวน้องเขาโดนดัก น้องแซลมอนมีสองคิวครับ ใช่ใช่ เพราะว่าโปรเขาไม่เอาเลเวลห้าหกสิบมาเล่นนะครับ มันเสี่ยงนะครับ <laughs> เพราะว่าโปรมันจะดูง่ายครับ <laughs> อย่างถ้าเลเวลห้าหกสิบเนี่ย น้องเขาคงไม่เอามาเล่นโปรหรอกครับ โปรส่วนใหญ่อะจะเลเวลเพิ่งแบบคล้ายๆแบบเขาจะเอาตัวที่สร้างใหม่มาเล่น อ๋อ น้องบีมมาแล้วเหรอ อ๋อ น้องบีม เอ่อ สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday นะครับ เอ่อ น้องคิดสิ่งใดขอ ขอให้สมปรารถนานะครับ สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆครับ อ่า ถ้าทำงานแล้วขอให้รวยๆครับ เอ่อ ทำงานให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับ น้องบีม อ๋อ ไม่แจ้งเตือนเหรอ YouTube ไม่แจ้งเตือน ตอนนี้เหลือสิบคนครับ น้องกันนภัทรสวัสดีครับ อ๋อ ยินดีต้อนรับครับ น้องกันนภัทร วันเกิด ใช่ครับ วันเกิดน้องบีม วันวันนี้วันเกิดน้องบีมครับ อ๋อ น้องนายก็บอกว่าไม่แจ้งเตือน อ๋อ น้องกดกระดิ่งไว้หรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้กดกระดิ่งมันจะเหมือนกับว่ามันไม่แจ้งเตือนนะครับ น้อง จี เอ็ม วิ่งไวเหรอ น้องเขาใส่เคลลี่มา มัน มันวิ่งประมาณไหนครับ น้องเขาใส่เคลลี่มา อ๋อ อยากหนึ่งหนึ่งกับหาไร ผมไม่ไวเท่านั้น เนี่ยน้องคนนี้ก็ใส่เคลลี่มานะ แต่พี่ดูไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใส่เคลลี่มาเนี่ย มันจะดูออกนะครับ ถ้าเกิดวิ่งไวอย่างน้องคนเมื่อวานอ่ะ อืม ที่เลเวลน้อยแล้ววิ่งไวๆอ่ะ <laughs> คนไหน คนวันเสาร์หรือเปล่าพี่จำไม่ได้ ตอนนี้เหลือแปดคนครับ stream delay ประมาณ เอ่อ ไม่เกินสิบวิครับ แล้วแต่ความเร็วและ ping ของน้องด้วยครับ แต่ถ้าปกติสำหรับคนที่แบบเน็ตอินเทอร์เน็ตปกติอะ ping ping จะไม่เกินสิบวิครับ สวัสดีน้อง เอ บี ซี เอฟ เอฟ ครับ น้องนายเข้าเกม น้อง เอ บี ซี อ๋อ น้อง เอ บี ซี เพิ่งไปกินข้าวมา สวัสดีสามสิบเก้าคนด้วยครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ นี่ฉลอง หนึ่งพัน ซับครับ <laughs> พี่ตอบคำถามตอนไหนเดี๋ยวจบตานี้ครับ เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวพี่ขอพักตอบคำถามแป๊บหนึ่ง กี่โมงปิดเหรอครับอ๋อสี่ทุ่มครึ่งครับวันนี้พี่จะ stream วันนี้พี่มาไวนะครับพี่เลย stream เอ่อ สามชั่วโมงครึ่งตอนนี้เหลือสามคนแล้วครับ เหลือน้องอะไรเนี่ย เหลือน้องรีมิกน้องหาไร เข้าตัวไปสองเม็ดเข้าหัวสองเม็ดครับ เหลือน้องรีมิกกับน้องหาไรครับ โป้เหรอ เอ้า กลายเป็นน้องรีมิกครับ น้องรีมิกรับรางวัลไปครับ นี่น้องรีมิกสามคิว แต่วันนี้พี่ไม่จำกัดคิวครับกี่คิวก็ได้ครับที่หนึ่ง น้องรีมิก อาจจะลากหัวเพราะเพราะไม่ได้เข้าหัวทุกเม็ดนะครับ พี่เห็นสองเม็ดแรกมันเข้าตัวนะครับแล้วน้องเขาลากเอานะครับ <laughs> รางวัลปลอบใจไหมพี่อ๋อวันนี้มีแค่ ที่หนึ่งอย่างเดียวครับมาเดี๋ยวพี่จะให้เดี๋ยวพี่ให้รางวัลน้องรีมิกก่อนเดี๋ยวพี่จะมีคำถามถามนะครับ เดี๋ยวสักครู่สักครู่เดี๋ยวพี่แจกรางวัลนี้ก่อน น้อง E-D Remix ไง พี่จำได้น้องเขาเคยได้รางวัลแล้วนะ จำไม่ผิด น้อง E-D Remix นี่น้อง E-D Remix จึ๊บ น้องเข้ามาแล้วนะครับ มาใครอยากเข้ามาเอาเชิญครับเอา เอา ใครอยากเข้ามาเชิญครับ รหัสห้องเหรอเดี๋ยวรหัสห้องรอสักครู่ครับพี่ยังไม่ได้เอ่อ อ๋อเห็นน้องเขาตอบ บอกว่าน้องเขาไม่ได้โปร นี่เห็นไหม น้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้โปร เดี๋ยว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 ตอบคำถามอะไรตอบคำถามเกี่ยวกับช่องพี่นั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจกรางวัลน้องก่อนเดี๋ยวน้องเขาจะนั่นอาจจะไปเล่นกับเพื่อน พี่ก๊อปปี้ ยู ไอ ดี น้องเขาก่อน นี่ ก๊อปปี้แล้ว เดี๋ยวเราสักครู่นะครับในช่องแชท เดี๋ยวพี่แจกรางวัลก่อนนะครับ นี่น้อง E-D Remix ชื่อถูกต้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับ เดี๋ยวพี่เข้าสู่ระบบแป๊บนึงครับ รหัส โอ ที พี ช่วงนี้มันแปลกๆนะพี่ว่า เดี๋ยว โอเค ยินดีกับน้องรีมิกด้วยนะครับ อ่า เพชรไปแล้วนะครับ อ๋อ น้องเขาพิมพ์มาแล้วนะครับ เข้าแล้วครับ ขอบคุณครับพี่ โอเคครับ ยินดีกับน้องรีมิกด้วยนะครับ